ค่ะรองศาสตราจารย์ ดรอิสมาแอร์อาลีค่ะ ประธานฝ่ายกิจการฮาลาลคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญคุณณรงค์เดชสุขจันทร์เลขาธิการและรองประธานฝ่ายกิจการฮาลาลคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญคุณนิคมเลิศอลิกาภรณ์ประธานบริหาร Verdex GEC Company Limited Please join the stage Mr. Peter Chung, Director of ComAsia. และขอเรียนเชิญคุณเอกราชมูเกม กรรมการผู้จัดการ My Trip Alami Agency Company Limited ค่ะ หากทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เรามาร่วมกันเป็นสักขีพยานในพิธีเปิดงาน MEGA HALAL BANGKOK 2025 Purity Way of Life ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นงานที่จะเพิ่มศักยภาพและต่อยอดธุรกิจฮาลาลไทยสู่ตลาดโลก สะท้อนแนวโน้มและการเติบโตอย่างต่อเนื่องของอุตสาหกรรมฮาลาลที่กำลังน่าจับตามองค่ะ และวันนี้ก็เป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่กำลังจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการค่ะ Let us all bear witness to the official opening of MEGA HALAL BANGKOK 2025 Purity Way of Life. This event again aims to strengthen the potential of Thailand's halal business and expand onto global stage, reflecting the continuous growth and global attention towards the halal industry. หากทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ Let us all count down together if you're ready. พร้อมกันค่ะ Five, four, three, two, one. กดได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับการเปิดงานของเราด้วยค่ะ Ladies and gentlemen, a big round of applause for the opening ceremony of MEGA HALAL BANGKOK 2025 Purity Way of Life. งานของเราได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ วันนี้คือก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมฮาลาลไทยที่จะเดินหน้าอย่างมั่นคง สู่การเป็นศูนย์กลางในตลาดระดับภูมิภาคและระดับโลกค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะ I would